ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอน ก็สามารถโดเนทได้ที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือน เพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้
ในคืนหนึ่งที่แสนโชคร้าย วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งต้องติดอยู่ในลิฟต์กลางคอนโด เพราะขณะนั้นไฟทั้งเมืองได้ดับลง พร้อมเสียงเงียบงันที่ปกคลุมทุกอย่าง พวกเขาพากันหยุดนิ่ง รอจนกระทั่งไฟฟ้ากลับมาติดอีกครั้ง แต่ลิฟต์กลับไม่ขยับอีกเลย เมื่อติดอยู่ท่ามกลางความมืด พวกเขาจึงพยายามร้องเพลงและโลดเต้น หวังเบี่ยงเบนความกลัวให้กลายเป็นเสียงหัวเราะ แม้จะฝืนแค่ไหนก็ตาม แต่สิ่งที่ไม่มีใครล่วงรู้ คือกล้องที่บันทึกไว้ตลอดนั้น ได้จับภาพบางอย่างเอาไว้โดยบังเอิญ ตรงมุมลิฟต์มีเงาสีดำคล้ายก้อนบางอย่างกำลังยืดตัวขึ้นมาอย่างช้าๆ เงานั้นไม่มีรูปร่างชัดเจน แต่มันเคลื่อนไหวได้เหมือนสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรอยู่ในที่แบบนี้
Oh. Oh, he's cooking something.
What are you doing?
Yeah. Yeah.
I gotta pee.
Oh, you gotta pee.
It's making my bladder.
It's making his bladder.
I gotta pee.
You gotta pee.
I feel like a rapper.
He
Sergio, go.
Yeah.
I gotta pee. I don't know what else is going on. I gotta pee.
และสิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ ไม่มีใครในกลุ่มเห็นมันเลยตลอด2 ชั่วโมงที่ติดอยู่ บางทีอาจจะไม่ได้มีแค่พวกเขาเท่านั้นที่กำลังอยู่ในลิฟต์ตัวนี้ ในคลิปนี้เจคจะพาเราไปยังซากปรักหักพังของโรงเรียน Old Liberty High School ที่ตั้งอยู่ในเมืองโอไฮโอ โรงเรียนร้างแห่งนี้แทบไม่มีประวัติอะไรบันทึกไว้เลย แต่ที่น่าประหลาดก็คือ มีนักล่าผีหลายคนถึงกับวิ่งหนีออกมา และโทรแจ้งตำรวจ เพราะเจอกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติภายในโรงเรียนแห่งนี้ และในบางครั้งแม้แต่ตำรวจเองก็ยังต้องวิ่งหนีออกมาเช่นกัน ขณะที่เจคและทีมกำลังเดินสำรวจในความเงียบของโรงเรียนร้าง พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงประหลาด ดังแว่วมาจากมุมมืดของอาคาร แต่เป็นเสียงที่ไม่อาจอธิบายได้ว่าเกิดจากอะไร เดากันว่าอาจจะเป็นเสียงของผีจริงๆก็ได้ จึงได้พยายามสื่อสาร หวังว่าอาจจะได้คำตอบจากสิ่งที่มองไม่เห็น
Hello?
Okay, well.
Dude, someone just got thrown, dog.
What? Can you walk towards us? Whoa, bat.
Where, dude?
Bird.
What the hell was that?
It's a bat, I think.
It is a bat. Oh.
Oh, no, this isn't good.
No, that's not good.
This isn't good.
Stand back, please. Touch that again if you want us to be locked in the sin box. Are you a student? A teacher?
ทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังคล้ายปืนลั่นขึ้นกลางอาคาร มันดังมากจนหนึ่งในทีมถึงกับตกใจ ตะโกนเรียกหาเจคทันที ด้วยความกลัวว่าบางอย่างอาจไม่ใช่แค่ผี พวกเขาจึงรีบติดต่อขอความช่วยเหลือจากตำรวจ เมื่อตำรวจมาถึง พวกเขารีบพากลุ่มชายหนุ่มออกมาก่อน แล้วจึงเข้าไปตรวจสอบเสียงปืนลึกลับภายใน จนเมื่อตรวจสอบเสร็จสิ้น เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าข้างในนั้นไม่มีใครอยู่เลย แต่เขาก็สารภาพว่ารู้สึกแปลกๆ เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในนั้น จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าเสียงทั้งหมดที่พวกเขาได้ยินกันในคืนนี้ อาจจะไม่ได้เกิดจากคน แต่เกิดจากดวงวิญญาณก็เป็นได้
It said rewind at the end, dude. It wants me to rewind. Jay! Call the fucking cops. Call the fucking cops. Just get down. Turn the lights off.
Are you serious?
For real.
Like, what do you mean?
คุโรเดินทางข้ามจังหวัดตามคำขอของแฟนคลับ ที่ส่งอีเมลมาแนะนำสถานที่ต้องคำสาปแห่งหนึ่ง เป็นโรงแรมร้างที่เคยถูกไฟไหม้ และมีข่าวลือว่าผีผู้หญิงที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นั้น ยังวนเวียนอยู่ภายในอาคาร ยิ่งเดินสำรวจลึกเข้าไป ความเงียบงันก็ยิ่งชวนหลอน และแม้จะมีร่องรอย เหมือนคนแอบเข้ามาใช้พื้นที่อยู่บ้าง แต่ก็ไม่เห็นใครเลยสักคน
この足場悪いとこ、カメラと懐中電灯2つ持って歩くの難しいな。
めっちゃ難しい。ただ足場はね、まあ、汚いのは汚いんやけど、まだ踏み場があるというか、
そうやね、歩けんことはないから。
多少は綺麗。かなり規模の大きい旅館なんで、当時はめちゃくちゃ繁盛してたんでしょうね。けど今はお客さんは幽霊だけということですかね。
คุโรใช้เวลาสำรวจเกือบชั่วโมง แต่กลับไม่มีอะไรผิดปกติให้จับได้ เขาจึงตัดสินใจจะกลับและให้เพื่อนอีกคนอยู่ตรวจสอบต่อ ทว่าในจังหวะที่เขากำลังเดินออกมา ขณะนั้นก็ได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากชั้นบน เขาจึงย้อนกลับเข้าไปอีกครั้ง และนั่นเองที่เขาได้เห็นโครงร่างของหญิงสาวผมยาวกำลังเดินเข้าไปในห้องที่เพื่อนของเขาอยู่ ด้วยความตกใจ คุโรรีบวิ่งตามเข้าไป แต่เมื่อเปิดประตู เขากลับพบเพียงเพื่อนที่กำลังอยู่เพียงลำพังคนเดียว เขาถามทันทีว่าเมื่อกี้มีใครเข้ามาห้องนี้หรือเปล่า แต่เพื่อนกลับตอบว่าไม่มีใครเลย ภาพที่คุโรเห็นเมื่อครู่จึงอาจเป็นดวงวิญญาณของหญิงสาว ที่ถูกพูดถึงมาตลอด และกำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่ตั้งแต่แรกก็เป็นได้
ええ、タク今一こんかった。
人ここに
うん。
来てない。
え？
ในประเทศเยอรมนี มีสถานที่รกร้างแห่งหนึ่งที่ถูกค้นพบโดยชายคนหนึ่งผ่าน Google Map ภาพจากดาวเทียมดูไม่น่าจะมีอะไร แต่ด้วยสัญชาตญาณทำให้เขาเชื่อว่าที่นั่นต้องมีบางสิ่งซ่อนอยู่ เขาจึงตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อเข้าไปสำรวจสถานที่ลึกลับนั้น ทั้งที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยแม้แต่น้อย ด้วยความที่ไม่มีข้อมูลทำให้ทุกย่างก้าวต้องเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เพราะในความมืดมิดของพื้นที่รกร้างแบบนี้ ไม่มีใครรู้ได้ว่าอะไรบางอย่างจะโผล่ออกมา
Oder so kommen.
Wieso lassen die die hier stehen?
Ja, weil sie die nicht wieder mitschleppen wollen. Lass mal im Keller. Übelst creepy, Alter.
เมื่อเดินลึกเข้าไป เขาก็เจอเข้ากับข้าวของบางอย่าง ที่บ่งบอกว่ามีใครบางคนแอบเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ความรู้สึกไม่ปลอดภัยเริ่มแผ่ซ่าน เขาตัดสินใจจะถอยออกมาในทันที แต่มันก็สายเกินไปเสียแล้ว ระหว่างที่กำลังเดินตรงไปยังทางออก ทันใดนั้นเองก็มีชายแปลกหน้าโผล่ออกมาตัดหน้า ชายปริศนาไม่ถามไถ่อะไรพวกเขาสักคำ มีเพียงท่าทีคุกคามที่บ่งบอกว่าต้องการทำร้าย จนทำให้ทีมนักสำรวจต่างก็ต้องพากันวิ่งหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิต ชิงหมิงเองก็ถือว่าเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในวงการของนักสำรวจเรื่องอาถรรพ์ของไต้หวัน เขามักจะไปสำรวจในสถานที่รกร้างเพียงลำพัง และหลายๆ ครั้งก็มักจะเจอดีกลับมา อย่างวันนี้ที่เขาเลือกจะเข้าไปสำรวจภายในคาราโอเกะร้างแห่งหนึ่ง ที่เคยเกิดเหตุไฟไหม้จนกลายเป็นข่าวดังมาก่อน และเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายราย ผู้คนในพื้นที่เชื่อว่าวิญญาณของเหยื่อเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ ด้วยความเจ็บปวดและอาฆาต และไม่อาจไปผุดไปเกิดได้ หนุ่มไต้หวันเริ่มการสืบสวน ด้วยการนำแรมพอร์ตไปตั้ง เพื่อรอให้มันตรวจจับวิญญาณ แล้วเขาก็จะเดินสำรวจหาสิ่งผิดปกติ จนกระทั่งในจังหวะนี้ที่ชิงหมิงได้ยินเสียงเคาะประตูดังมาจากอีกฝั่งทำเอากลัวถึงกับสะดุ้งตัวโยก
吴尊啊，就是珍珍啊，医生啊，都在这边碰到了很多怪声音，是不是就从这个地方传来的？那我现在试着敲门看看。对啊，没有声音哦。靠！有没有听到？
เขามั่นใจว่าต้องมีวิญญาณอยู่จุดนี้แน่ๆ จึงได้พยายามติดต่อและให้สิ่งนั้นแสดงตัวออกมา และไม่นานหลังจากนั้นก็มีมือข้างหนึ่งค่อยๆโผล่ออกมา ก่อนที่จะท่าไปที่ประตู ซึ่งเป็นจังหวะที่กล้องสามารถถ่ายไว้ได้ มีความเป็นไปได้ว่ามือนั้นอาจจะเป็นมือของดวงวิญญาณ ของหนึ่งในผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ในห้องน้ำในวันเกิดเหตุไฟไหม้
我想请教一下，这些奇奇怪怪的声音是不是由你们造成？若是由你们造成的话，可以给我一些反应吗？谢谢。
คลิปต่อไปนี้ถูกส่งมาจากชายคนหนึ่งในสหรัฐ ซึ่งไม่ขอเปิดเผยตัวตน เขาบอกกับทีมงานว่า ในคืนนั้นเขาได้ยินเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในบ้าน คล้ายเสียงสัตว์เลื้อยคลาน เสียดสีกับพื้นไม้เบาๆ ตอนแรกนึกว่ามันอาจเป็นแค่หนู หรือแมวของเพื่อนบ้านที่หลุดเข้ามา แต่เพื่อความมั่นใจ เขาจึงหยิบกล้องมือถือขึ้นมาบันทึกไว้ แล้วสิ่งที่กล้องจับภาพได้กลับน่ากลัวกว่าที่เขาคิดเอาไว้เป็นไหนๆ สิ่งนั้นมีรูปร่างที่ดูคล้ายกับมนุษย์ แต่ท่าทางและร่างกายกลับผิดธรรมชาติ ร่างกายของสิ่งนั้นเปลือยเปล่า อีกทั้งผิวหนังก็ยังดูโล้นโล่ง และดวงตาก็ยังเรืองแสงผิดมนุษย์ เจ้าของบ้านก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่ด้วยความกลัว เขาจึงรีบแจ้งตำรวจ ภายหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ บางคนก็บอกว่าสิ่งนั้นคือสกินวอล์กเกอร์ หรือบางคนก็บอกว่าคือ The Rake ที่เป็นปีศาจในตำนานของพวกเขา แล้วคุณผู้ชมคิดว่ารูปร่างดังกล่าวนั้นคืออะไรกันแน่ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้เลยนะครับ คาซี่และผองเพื่อนได้รับคำเชิญจากชายคนหนึ่ง ซึ่งบอกว่าบ้านของเขากำลังถูกวิญญาณร้ายสิงสถิต และไม่ใช่วิญญาณธรรมดา แต่มันทรงพลังมาก ถึงขั้นทำให้ผู้อยู่อาศัยไม่เป็นอันใช้ชีวิต ด้วยเหตุนี้เขาจึงวิงวอนให้คาซี่มาช่วยตรวจสอบ ซึ่งตลอดการสืบสวนนั้น พวกเขาก็ได้บันทึกวิดีโอเอาไว้ จนกระทั่งมีช่วงหนึ่งที่กล้องมันได้จับภาพปริศนาบางอย่างที่นอกหน้าต่าง เป็นวัตถุสีขาวที่ไม่แน่ใจว่าคือเงาสะท้อน หรือบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติ
Yeah, definitely check the rocking chair and the small bed. Hello. If there are any spirits present here, can you give us a sign that you're here? Yeah, you can definitely tell this was like an old man's place, or like at least an old couple, you know?
คอนเนอร์จึงคิดว่าจะทำการพิสูจน์ให้รู้ชัดไปเลย เขาจึงได้ใช้นิ้วจิ้มไปที่เปียโน เพื่อให้มันส่งเสียง เพื่อจะเรียกผีออกมาได้ แล้วก็ดูเหมือนว่าวิธีนี้จะได้ผล เพราะหลังจากที่กดไป ตอนนั้นก็ได้มีเสียงเคาะดังไปทั่วทั้งบ้าน อีกทั้งโคมไฟระย้าที่ห้อยอยู่ มันก็ได้แกว่งไปมาอย่างไร้สาเหตุ มันคือคำตอบที่ชัดเจนว่าวิญญาณในบ้านหลังนี้กำลังตอบสนอง และพร้อมจะออกมาเผชิญหน้ากับพวกเขาอย่างเต็มตัว จนสองหนุ่มต้องรีบหนีออกจากบ้าน เพื่อไม่ให้พวกตนเองต้องสติแตกเลยทีเดียว
Is that you playing the piano?
Fuck it, I'll do it.
Yeah. Can you give us a little sound?
หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ